เฮ้ยมาแล้วไอ้น้อง เริ่มไหนก่อน ฮัลโหลจะเริ่มอะไรก่อน
เดี๋ยวกูเริ่มล่างก่อน
โอเคเดี๋ยวไปปักวอร์ดไว้ให้แล้วกัน
โอ้ยสามเซ
ไหนใช้ดิไอไอเทมต้องสาบไปเข้าว่ากัน
อ๋อ ชอบของเยียระดาซี
<laughs> ของต้องสาบไงล่ะ
ผมว่ายาโอบนแน่เลย
อ๋อมันจะหักปากกาเซียนโลไหมเรามาดูกันสามสองหนึ่ง
เราสามสองหนึ่ง
ไม่โผล่สักตัว
อืม
ไม่โผล่สักตัว
ร่างครับไปเอ้ยจริงด้วย
โอเคโอเค
เซียนโลเซียนโล เซนมันบอกอะว่ายาโอบนแน่ๆไอ้เหี้ย เซนโลยังใช้ได้ดีอยู่เลย
<laughs> เซนโร
นักบุญเนอะ
<laughs> นักบุญโลที่สาม
เซนโล
นักบุญที่สามงดงามเยี่ยมใส
นักพาคุณโว้ย
แต่ว่าใครเนาะใคร
เปรียบเปยโลไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
เปรียบเปรยโลไว้ว่าเป็นคนบ้า
ไอ้นัทอะคนเดียวเลยเฮียนั่นนะ
ถ้าจะคิด
นั่นหาว่าโลบ้านั่นหาว่าโลเป็นเกย์ทั้งที่โลก็ไม่ได้เป็นเกย์
มา มันไม่ได้หาว่าโลบ้าแต่มันหาว่าโลบอก
เคยโลบอก เฮียกูจะตายโลบอก
อุ๊ยลาก่อนเอื้อ
เวลาก่อนอีก กูว่าอะไรเฮียไม่เอาอีกไนมากดอีกไนแล้วใช่ไหม
ถ้าให้ผม
ใช่กดแล้วกดแล้ว
ถ้าให้ผม roleplay ผมยอมโลบอกดีกว่า
โลบอก
เฮ้ย ด่านต้องกระโดดแต่กูไม่ได้กระโดดกูปล่อย auto ไว้ ที่ปั้นไอดีใหม่อยู่ตอนเนี้ย ยังไม่ได้ Burning Spike เลยในไอดีใหม่เนี่ยแต่ได้ Shadow Milk มาแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ no
อยากรีบปั้นไอดีใหม่อ่ะ
ยาโศกก็ไม่ได้ <laughs> กดถังระเบิดก่อน
อืมไม่อะเฮ้ย ได้ไหมล่ะโอเค
ได้ได้ได้
อาร์เทอรีอ่ะเลือดเหลือน้อย
เปรียบเปยโลไว้ว่าเป็นโลจ้า
<laughs> พี่ก็เป็นเพียงแค่เรือจ้างอะน้อง
มาออย
โอเคมันรมแล้ว
เฮ้ยอย่าแต่ว่าแบบกัปตัน
ยะเย็บ
เย็บเย็บ <laughs> ล็อก
โล โอ๊ยไม่น่าได้
ไอ้กูไบโอ
โลเฮียนะ
อยู่นี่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 
พี่ฮะ จัดการเลยครับพี่
ใครบอก <laughs> สไลด์มาทำไมวะ
อืม
โดนตีดังเป้งเลยมึง
อ๋อรถถังมึงอะ
จะเอาอยู่รอให้รถถังเลือดน้อยก่อนเดี๋ยวกา damage ไม่ถูกอีก อืมโอ้ไม่ได้
ไอ้ยไม่เป็นไรออยอย่างน้อยมึงได้สองคิวเว้ย ไอ้เหี้ยคือคือเมื่อกี้ยาโสมันมันเกือบรอดอยู่แล้วเว้ยมันโดนอีกไนก็ไม่ตายหรอกแต่คือมันสไลด์มาทำไมไม่รู้ดังป้องเลย
ตายทีเดียว มันสไลด์มาแล้วก็บ้อง เลย
เดี๋ยวตานี้ตานี้เวทกี่ตัววะ หนึ่งสองสองตัว
ฟังมันอ่ะ
โอเค
สองตัว
ตัว
โอเคเดี๋ยวออกรองเท้าเกาะ
อืม ก็เหมือนในเนี้ยไดอาน่าช่วงปรับใหม่ๆอ่ะ
อืม
โคตรจะไม่สิโคตรจะไม่ซอบเลยเว้ยพี่
แต่ว่าเจ๋งดีนะมันหลบ damage ได้ โกงเลยล่ะ เข้าขั้นโกงเลย
ไม่ก็ก็มันโคตรโกงอะ
ใช่ มันไม่โดน target แบบไอ้ skill Alpha Strike
มันไม่โดน target มันโอบิลิกหรือโทเมนเทอร์
<laughs> โอเบลิกนะไม่ใช่เทพ มันเป็นเครื่องจักร
<laughs> โอเบลิกคือคามิเจไน มาชีนด ไปโอโร
โอ้ยมาเร็วโล
พวกมึง พวกมึงอยู่กันเป็นฝูงมึงกลัวอะไร
มาเร็ว
ว้าแม่งเอ้ยจะตายอยู่แล้ว
เร็วดัน
เออไม่น่าไม่น่าถอยอะโลเมื่อกี้ถ้าเกิดแบบยืนเปิดวิชั่นให้พี่พี่อันติได้นะ
I'm sorry bro.
ไม่เอ้ยพี่ พี่อย่าส่งไม่ตายมันไม่ตายอติแล้วด้วยอติอีกไหนแล้ว
จะได้อันติแล้วมา
เออโลโลโลอาเสียหายอาเสียหาย
โอเคพี่ผมทราบ มันอยู่กับผมละ
อืมมาช่วยละ
ยังไม่อันตินะอาเซียยังไม่อันตินะ
เฮ้ยโดนแล้วล่ะโอ้
ไม่โดนไม่
มันเด็บ
โหโดน
โดนไม่โดน
โดนนะเมื่อกี้มีมีเรื่องอ่ะ
มันเด็บมันเด็บมันเด็บ
เมื่อกี้เกือบเมื่อกี้เกือบถึงเกือบถึง
ทุบเลยอ่ะ เอายาโอได้นะ
มันเด็บ
มาเลยโล
แต่ สวย ตายปะเซจูอยู่นะเซจูอยู่
เรียบร้อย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  ก็มาดิ
ได้ได้ดูได้มีโล่ใช่ไหม
เฮ้ยมีมีมีโอ้ยทัน
โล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 
อุ้ย
ทันทัน
สวย
<coughs> ก็มาดิ
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วแล้วทำไมเวลคอร์สมันได้คิวเยอะเรื่อย
<laughs> เออว่าทำไมเป็นความมัน
ทำไมพอมันสี่คิวแล้ววะ
เออมันสี่คิวแล้ววะ <laughs> หวานระแวง
เรื่องเฮียอะไรเข้ามาอยู่ดีก็หวาดระแวงเลยกู
<laughs>
จันจูจันจูไง
บุกวันละแวง
ไม่คิดมากไปเรื่องเปล่าบุ๊ก
<laughs>
น้อยพี่ไม่คิดเยอะ
วันเอาแวงเฮ้ยกูเมื่อกี้กูเห็นอะไร <laughs> โลกไอ้ถั่วใช่ไหมหมอ
เล่นด้วยเล่นด้วย
เล่นอยู่เล่นอยู่
ยังยังยังไม่จับ
ยังไม่จบเพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเกมแค่สิบนาทีเอง
ไม่นะปลาโดกเฮ้ยปลาโดกกูตาลเลย
เล่น
ไม่รับปีลอย
เล่นอารามเล่นอารามเป็นราชาอาราม
ราชาอาราม พี่วุ๊บพี่วุ๊บดักได้ไหมพี่ดักได้ไหมพี่
พยายามส่งต้นเลย ไปเอาไปเอา
ลูเซียนต้องออกอะไรบ้างวะ ที่มันอันตีแรงๆนะพี่
ออกขี้ไง
เอาขี้ล้วนเลยไง
อันตีมานะออกคีใช่ป่ะ
ปาดคอพี่ปาดคอมัน
ว่าไปเล่นนี่ไงกูโดนตีรัวๆเลย
มึงต้องมึง มึงต้องออกขี้ไว้ยอันถ้าออกขี้กระสุนจะเยอะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยโลพาสซีฟมึงเกรียนเดียว
ฝากไว้ เกมอยู่นะแม่งโดน damage ไอ้บ้องผมเบามากอะ ถ้ามันมี passive
ไม่เป็นไรออย เรซูเม่คนข้างบนก็น่าสนใจนะเป็นถึง
อืม
เป็นข้าราชการในชูริมา จักรพรรดิ ผู้ท้าชิงตำแหน่งจักรพรรดิสามสมัย
ครับผม
อืมเรียบร้อยเลย
อุ้ยโลอยากได้เปล่า อุ้ยโดนด้วย <laughs> โดนโคอส
เรียบร้อยพี่ผมอ่านเรซูเม่ข้างบนเสร็จแล้ว
โอเค
โอ้ยยาโสกูอ่านเรซูเม่มึงจนเบื่อแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ย นี่ไงเผื่อเผื่อเรียมอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ไอโอเนียเขาอาจจะสนใจเว้ย เอ้ย ไม่สุดท้ายสุดท้ายก็ไม่มาในเรียมไม่เหรอไปไปสปิริตเรียม
อืม
อ่ะ
กูไปฆ่ามึงในป้อมไปเลยไอ้เหี้ย ว้า
ตามตำราเป๊ะๆท่ามันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดนมาร์กกูตามตำรากว่า เฮ้ยใครตายกูตายอีกแล้วเหรอ
น่าจะเรียบร้อย
รอบรอบนี้ไม่ใช่ sup diff จะเป็น เอ ดี diff เหรอวะ เกี่ยวดีวะ
เอดีดินนะ
ว้า
ไหนอ่านเรซูเม่ของไอชนเผ่าชนเผ่าไอของเพื่อนแอสหน่อยดิ
ไอ้ลูกทรพี
โอ้ยอะไรอะเต็มเลยเนี่ย
อืมเฮ้ยพี่เอะเฮ้ยไม่ตาย collector ไปทำงาน
เฮ้ย เยเค กูยังคู่ควร
<laughs>
กูยังคู่ควรกับ skin นี้อยู่ บอกแล้วโลเห็นไหมถ้าถ้าเล่นเซต skin เนี้ยโอกาสโอกาสเท่เพิ่มขึ้นเลยเว้ยแอคโปร
อยากได้
เจ้าไม่คู่ควร
เมื่อวานผมให้เท่เลยไอ้เหี้ยเมื่อวานผมแบบ
แค่
ดูว่าค่าไอ้สัส
เรียบร้อยอืมโดนคุณสักคุณโดนคุณคุสโกะจัดการ
เฮ้ยใครตาใครตาที่สามแปดเนี่ย
สามแปดเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่มันเตะชัด
โอ้คุณคุสโกะ
การเล่นของนายอ่ะ มันอาหารหมูชัดๆเรียบร้อยหมา
โอ้ไม่เก่ง
หมาแช่แข็ง อุ้ย
เรามาช่วยโลกันเรามาช่วย
เฮ้ยหูเรียบร้อยโดนสมัย โดนทั้งน้ำแข็งโดนทั้งไฟเฮีย
โดนทุกอย่างอะไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ย โดนเลียจนเสียชีวิต เดี๋ยวแค่
อ้าว โอ้ยพี่
เฮีย skill หมด skill หมดสามสอง
skill หมดเหมือนกัน <laughs> เวลคอร์ส
ว่า
โอ้โห
สามสองมันนับเวลาตายหรือเปล่า
สามดาวกระจายอ่ะรอดมันก็สุดยอดอ่ะ
สกิล
โอกาสที่มึงรอดมีเพียงอย่างเดียวคือซื้อ item กันที่เทพที่สุดในร้านค้ามา
ตอบว่าไง
อาเซเทเลอาเซเทเลเด็ดแดน
อ๋อ
แต่เด็ดไม่กันอย่างเดียวคือไอ้หน้ากากเผาโดมินิก
<laughs> อันติการเล่น
แต่อะไร
มันใส่ป้อมมาแล้ว
อะไร <laughs> เฮ้ยมันอะไร
โอ้แม่งเสกป้อมมาจินแม่งเดินเร็วจัดแม่งเดินหลบ
ไป
skill skill E ผม
ไอ้อะยมมู รองเท้าโอ้โหรองเท้าโลตโลด้วย
ยังมอมเลยอ่ะ
อันติไปละ โลได้กลิ่นมันไหม
ดมลมโลโลดมดมดม
อืม
ดมดมเยอะเยอะ
กูได้กลิ่นมันมาก กลิ่นมันเหม็นมากเลย ไปดีกว่า โดดหลบ ภารกิจช่วยเหลือ ช่วยพี่วูฟด้วย
ไม่ต้องห่วงพี่บูพิวอยู่แล้วใช่ไหม <laughs>
ใช่ไหม ไอ้ย ไอ้เหี้ยช่วยพูดให้จบก่อนแล้วเราค่อยตาย ให้ออยพูดให้จบก่อนนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ยไอ้อะเมื่อกี้เมื่อกี้เงากูแบบ W เงา W แบบเหลือเสี้ยววิเลยเว้ย กูตอนแรกกูจะกดทันอยู่แล้วแต่แบบกูไปกด E ซะก่อน คือตาม combo จะเป็น R W W Q E แต่ไปกดเป็น R
ว้า
E W <laughs> ยืดเลเซอร์บีม ไอ้ออยโดนแผดเผา
ดาคินเห็นไม่ แดกอะไร
อืม เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้จุดนั้นเฮ้ยกูจะทำแบบเซตมอนทาดไว้โลกูทำแบบเซตมอนทาด
เฮ้ย
สาม
พี่
สามสอง
ขออ่านเรซูเม่หน่อยนะครับ โอ้ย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 ทูดาเบตแรง
อุ้ยอื้อหือ
อืมอืม
ไอ้เหี้ยกดกลับไม่ได้อืม
Lycaoil เหลือแต่หัวกะโหลกแล้ว Lycaoil ไม่เหลือผ้าคลุมแล้ว
อะไรนะ ไป
กระโดดหลบรถไฟ
หัวไปไหนวะ
ปลาบวกทิ้งไปแล้วกลายเป็นไซเฟอร์แล้ว
แม่งโคตรดีโกโนคูมา
ใส่มือเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอยู่ดี
นิโจโนกามา โคตรจะกล้ามา
Where
เฮ้ย
Where is your hiding
เฮ้ยในที่สุด เอ ดี เราก็ทำประโยชน์แล้วโอ้
เจ๋ง
เอาแต่คานเนี่ย
โอ้ดีดีโอ้ดีดีโอ้
ไอ้เหี้ยแต่ support เราจะตายหาแล้วนะ
โดนเลียจนเสียชีวิตโอ้ยอาบาตาคาน
โอ้
เฮ้ยกูอยากได้บูบรับอะบูบับแจกทุกคนเลยสำหรับทุกคนเลยนะ
มา เอ้ยพี่อาเซียมันอันตีไปแล้วแล้วนะ
น่าจะมาละ
สำหรับทุกคนมี ยา
บูบับสำหรับเด็กดี วายเฮีย ไม่ใช่มึงเลยจูนี่ลูกทรพี
อ่าเรซูเม่
ถ้า ถ้าถ้าถ้าใครอยากรู้ทำไมต้องเรียกอีลูกทรพีไปอ่านเนื้อเรื่องอูเดียเว้ย
ทำไมมันทำร้ายอูเดีย
มันไม่รู้ว่าอูเดียเป็นพ่อเว้ย
อ๋อ
แล้วว่าฆ่าอูเดียทิ้งเหรอ
อูเดียได้แบบ I am your father
จะบอกแล้วมันฆ่าอูเดีย้ทิ้งเหรอ
โอ ย แรงจัด
เฮ้ยโล
ไม่ครับ
มึงได้กินนะ
กินอะไร
กลิ่นของชายสี่มีเกียว
Welcome เฮ้ยแฟดแล้วโลแฟดแล้ว อืม อ
อ้าวอ่านเรซูเม่
ื ม
อ่านเรซูเม่จบแล้วอ้าว
เอาตายแล้วกู
เออขอมันเถอะ
ไม่ได้ไม่เข้าตามมาแล้ว
อืมซื้อบัฟแดงแจกครับ
Prepare yourself
อ้าว งั้นก็ตัวที่สิบสี่อะดิยาโซโอะ
<laughs>
เนี่ยจะปลดล็อก achievement ในแรงงานล่ะ
ดู
ว่า
เดินสลาเลยหมุนหมุนไม่ตาย
อ๋อกลางดันนะกลางดัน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 
ไอ้เลือดเต็ม เออไม่ตายคือว่า
กำลังไปกำลังไปโล
เจอ
โอเค โอ้แดกเฮ้ยแฟดแดกเลยเออ
แต่แดก
ฝากฝากด้วยนะพี่เดี๋ยวผมไปกัดกลาง
อ่ะโลเอ้ยเอาเอาใครมา
ว่า
เวลคอร์ส
ปั้มดิ
กินแฟดพี่กินแฟดกินแฟด
อ้าว ปั้มดี ไอสัตว์นี่ไอสัตว์นี่กวนตีนเลย ยี่นี่มันกวนตีนนี่หว่า
โอ้ยพี่
เพื่อน
เซจูแฟดเซจูแฟด
ไม่เป็นไรมันดูเลนล่างดูที่เลนล่าง
กิน
โอ้
จับจ้องไปที่ฉัน
โอ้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 
เฮ้ยสู้ได้แล้วเฮ้ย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 สู้ได้แล้วไอ้สุดเอดีกูก็มีประโยชน์
เฮ้ยสู้ได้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  เซจูแฟดแล้วนะถ้าใครอยากฆ่าเซจูก็จัดเลย
มันไม่ได้รัก ไม่ต้องตาม
เฮ้ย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 ใครสา พี่พี่ดูโอ้โห
บีเวโด
วีชนะของออยตอนเนี้ยคือใครก็ได้ไม่อยู่ใกล้ออยตอนตีเน็กซัสอ่ะ <laughs> แล้วก็แล้วออยก็ชิมฟรีอ่ะ
โย
เฮ้ยไม่ไม่ใกล้พอ
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่ได้กะอันนี้อยู่แล้วโอ้ยพี่ข่าวดีพี่เวลคอสัญญา
นั่นข่าวดีมากสำหรับกู
อืม
สัตว์เดี๋ยวเข้าใจเย็น เฮ้ยพวกมึงเป็นอะไรกัน พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยปลดล็อกอาชีเมนต์ยโซ
สวยกูกำลังไปลอยกำลังไป
ไม่อ้อ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยโล ออยต้องการสิ่งนี้เว้ยออยต้องการมังกรหนอนมังกรน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิต
ได้เลยลำหนึ่ง
โอ้ย
โล
น้องขอน้ำเจ็บ
โรบิน โรบิน
อุ้ยอีเหี้ยมีหมาเจ็ดตัวไอ้สัตว์ถามจริงเนี่ย
โอเค
วิชาบุรพายและบุรพาไร้พ่ายของเราคืออะไร
อืมคืนนี้ <laughs> สายลมแห่งราชัน
หมาเจ็ด
พัด
ทำละพัด
ตัวไอ้เหี้ย
พา
พาสิ่งใหม่ๆ
สลายได้แม้ชูริมา
แม้แต่โซ
ดูนั่น
ทิศบุร
ดูนั่น ก็เปิดมินเนี่ยนตัวแดงๆกำลังลุกไหม้เป็นสีแดงจัดอ้าว
อ้าวอ้าวมึง โลไปดูจีจีกระดัมดิมึงจะได้เข้าเก็ตบุ๊กกู
โอ้โหเชี่ยดูเลือดมันไหลอ่ะ
อืม
เฮ้ยแต่อยู่นี่
กูเลือดกูไม่ลดเลยไอ้สัตว์
เลือดมึงไม่ลดเลยแต่เลือดกูหายเกือบหมดอะ
เลือดกูหลบหมดเลยเฮ้ยปุ๊บ
อืม
เหี้ยกูรู้แล้วมันโหดยังไงไอ้สัตว์
อืมพัด อืมพัดพาสิ่งใหม่ๆ